Hello สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปหาเศษขุนพลแดงแล้วก็เศษขุนพลส้มนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ย ซ่อนกันเยอะมากเลยครับหลายที่ เราไปดูที่แรกกันเลยครับ แท่นอัญเชิญ แท่นนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนครับ เป็นอัญเชิญทั่วไปแล้วก็อัญเชิญขั้นสูงครับ แล้วก็ในอัญเชิญขั้นสูงครับ เราสามารถอัญเชิญแบบเลือกก๊กได้ด้วยนะครับ ขั้นสูงก็จะมีเศษขุนพลส้ม เศษขุนพลแดง แล้วก็มีเป็นตัวขุนพลแดงแล้วก็ขุนพลส้มเลยนะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังมีในส่วนของร้านค้าของแท่นอัญเชิญนะครับ ในนี้เนี่ยมีตั้งแต่เศษขุนพลม่วง ส้มแล้วก็แดงเลยนะครับ ทุกๆ2ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ป้าย refresh 1ครั้งนะครับ ซึ่งในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำให้เลือกเฉพาะตัวที่ต้องใช้เท่านั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยชิ้นส่วนที่จะแลกเนี่ยไม่พอแน่นอนครับ ชิ้นส่วนจิตแม่ทัพจะได้จาก2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ ผ่านด่านชีวประวัติก่อนครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยได้มาจากการเปิดขุนพลขั้นสูงนี่แหละครับ ส่วนต่อไปจะอยู่ในร้านค้านะครับ ก็กดในร้านค้าโหมดเลยครับ นี้จะมีขุนพลแดงให้เราเลือกนะครับ4ก๊กเลย ในนี้สามารถแลกขุนพลตัวละ10ครั้งต่อ1วันนะครับ ร้านค้าในกองทัพครับ ในนี้ก็ยังแลกได้อีก4ตัวนะครับ ตัวละ10ครั้งได้เหมือนเดิมครับ แนะนำให้แลกเฉพาะตัวที่ใช้นะครับ ไม่งั้นไม่มีของแลกในวันต่อไปแน่นอน แล้วก็ในส่วนต่อไปก็เป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ กิจรอบนี้สำหรับขุนพลเนี่ยเป็นการเปิดหาตัวขุนพลทองนะครับ4ก๊กเลย ในส่วนกิจกรรมของการเปิดขุนพลเนี่ย ป้ายได้มาจากการเติมเงินก็มีนะครับ แล้วก็ป้ายมาจากการกิจกรรมประจำวันก็มีนะครับ หรือ quest ประจำวันนั่นเองครับ ในส่วนนี้สายฟรีต้องดวงดีโคตรๆครับ ส่วนใหญ่เนี่ยสายฟรี มักจะดองป้ายเอาไว้ครับ ในคำแนะนำของกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราเปิด10ครั้งเนี่ยจะมีโอกาส ได้ขุนพลทองมากกว่าเปิดทีละครั้งนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งอ่านเงื่อนไขมาเหมือนกันครับ เพิ่งรู้ ไอเศษขุนพลแดงเนี่ยผมเคยได้จากการลาดตระเวนด้วยนะครับ อันสุดท้ายเลย อีกส่วนหนึ่งได้มาจากการทำ quest และการผ่านด่านต่างๆ แต่รอบนี้ไม่ได้แฮะ จะโชว์ซะหน่อย เสือกไม่มา ในด่านของชีวประวัติเนี่ย เราก็ยังหาเศษขุนพลแดงได้อยู่นะครับ ซึ่งจะหาตัวขุนพลเนี่ย ได้ทุกก๊กเลยนะครับ แล้วก็ด่านหนึ่งเนี่ยเราสามารถเล่นได้วันละ5ครั้งเท่านั้นนะครับ บางคนที่ไปต่อไม่ได้เนี่ย ก็อย่าให้มันเต็ม10ไปครับ ค่อยๆเคลียร์เอาเศษขุนพลแดงมาใช้ครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อแล้วกดใช้ให้ดูนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของอารีนา ถ้าเกิดเราผ่านด่านเนี่ย เราสามารถเปิดซองเพื่อที่จะหาเศษขุนพลแดงได้ด้วยนะครับ ผมจะลองเปิดโชว์หาดูครับ โอ้โห ดวงไม่เป็นใจจริงๆครับ จะเปิดโชว์ดันไม่มาครับ ร้านปรารถนาครับ ในส่วนนี้เราจะต้องเข้ากิลด์ก่อนนะครับ แล้วเลเวลเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ครับ ใครทราบ ใครจำได้สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับ กล่องขุนพลทองเนี่ย เราสามารถใช้หินม่วงซื้อได้วันละครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งหินม่วงเนี่ยได้มาจากการทำ quest นี่ครับผมพลาดหินม่วงไปเลยครับวันนี้ ลืมตีครั้งหนึ่ง หินม่วงเนี่ยเราสามารถใช้ตังค์ซื้อได้ด้วยนะครับ แต่ผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ ดันเจี้ยนหลักครับ ซึ่งจะมีเฉพาะตัวขุนพลส้มเท่านั้นนะครับ ขุนพลแดงไม่มีครับ ภารกิจประจำวันก็ยังมีแจกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อนครับว่าภารกิจอื่นเนี่ยมีแจกด้วยหรือเปล่า ไม่มีนะครับ หรือว่าอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้ ในส่วนของการเติมเงินจนเป็น VIP ต่างๆนะครับ ใน VIP เนี่ยก็จะมีแต่ ขุนพลทอง ขุนพลแดง ขุนพลส้ม รวมถึงเศษขุนพลทองแล้วก็ขุนพลแดงด้วยนะครับ ใน VIP เนี่ยเราจะต้องซื้อโดยใช้ตำลึงซื้อ ยิ่ง VIP เวลสูงเนี่ย ของรางวัลก็จะได้ ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าจะต้องแลกกับเงินที่เราเติมเข้าไปนะครับ เยอะมาก โดยขั้น VIP 15 เนี่ยหลักแสนเลยนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพอสมควรนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ